นับ 1 2 3 เห็นไหมคะ มันเนี่ยทุกคนซูมให้ดูใกล้ๆเลยว่ามันกลืนเข้าผิวแบบไม่ต้องเกลี่ยเลยค่ะ เคล็ดลับการแต่งหน้าให้ดูแต่งเหมือนไม่แต่งนะคะ ต้องดูคลิปนี้เลยค่ะ การเตรียมผิวให้ดีเนี่ยนะคะ เป็นสิ่งสำคัญของการเมคอัพเลยนะคะ ขาดไม่ได้เลยค่ะ แต่จะใช้ตัวนี้ค่ะ เป็นเม็ดสเต็มเซลล์สดซีรั่มเข้มข้นเลยนะคะ นี่บีบลงไปเลยนะคะ ผิวแห้งลอกเป็นขุยแป้งไม่ติดหน้าเนี่ยคือต้องทาตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะช่วยเบลอรูขุมขนทันทีเลยนะคะ แล้วก็ผิวก็จะฉ่ำเด้งอิ่มน้ำค่ะ และนี่เลยนะคะ ตัวโปรดของกระแตค่ะ แป้งทิ้นหน้าเด้งนะคะ วันไหนเร่งรีบไม่มีเวลาแต่งหน้าคือช่วยได้มากจริงๆค่ะ น้องเกลี่ยง่ายมากเป็นเนื้อครีมที่ทาแล้วกลายเป็นแป้งแห้งเบาสบายหน้าไม่เหนอะหนะนะคะ และนี่เลยค่ะ แปรงเทพนะคะ ปาดกลืนเนียนกริบทันทีเลยนะคะ เดี๋ยวดูเลยเห็นไหมคะ นับ 1 2 3 เห็นไหมคะ มันเนี่ยทุกคนซูมให้ดูใกล้ๆเลยว่ามันกลืนเข้าผิวแบบไม่ต้องเกลี่ยเลยค่ะ โอ้ยตายตายตายเห็นไหมคะ ว่าผิวมันปังขึ้นมาเลยทุกคน แป้งทิ้นหน้าเด้งผิวใสออร่าหน้าเด้งใน 3 วิจริงไรจริง นี่คือไม่ได้เร่งภาพเลยนะคะ เห็นไหมว่าหน้าครึ่งหนึ่งก็คือผ่องขึ้นมาทันทีเลย อีกครึ่งหนึ่งก็คือ หน้าหมองอยู่เลยนะคะ เนี่ยคือความพิเศษของแป้งทิ้นหน้าเด้งของเรานั่นเองค่ะ ตลับนี้นะคะต้องมีเลยค่ะ แป้งทิ้นหน้าเด้งนะคะ ปกติตลับใหญ่แบบนี้ 1,290 บาท วันนี้นะคะ เหลือเพียง 790 ยังไม่พอค่ะ แถมแปรงเทพตัวนี้นะคะ มูลค่า 990 บาท ให้ไปเลยฟรีๆค่ะ แล้วยังไม่หมดค่ะนี่ ให้เม็ดสเต็มเซลล์ซีรั่มหน้าเด้ง ใช้คู่กันไปเลยทั้งหมดนี้นะคะ คือซื้อ 1 แถม 2 นะคะ 3 ชิ้นนี้ปกติราคา 2,800 บาทนะคะ เหลือเพียง 790 ฮัลโหล ถูกมาก ถูกสุดๆ ไม่เคยจัดโปรนี้มาก่อนเลยนะคะ และที่สำคัญส่งฟรีให้ด้วยนะคะ ใครอยากได้นะคะ รีบสั่งด่วนค่ะ เพราะว่ามีจำนวนจำกัดแต่ให้แค่ 200 เซตเท่านั้น ใครเห็นคลิปนี้รีบสั่งด่วนเลยค่ะ